ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มุมชีวิตของเอ็นโกโล ก็องเต้
รับ iPhone 13 Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์ได้ที่ @bkk999th หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ แล้วไปพบกันนะครับ
สำหรับนักฟุตบอลที่ชื่อว่าเอ็นโกโล ก็องเต้นี่ถือเป็นนักฟุตบอลที่นิสัยน่ารักไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเชลซีและแฟนบอลทีมอื่นต่างหลงรักกันได้ไม่ยากนอกจากเรื่องนิสัยที่ยอดเยี่ยมและเปี่ยมด้วยความเป็นมิตรแล้ววิถีชีวิตของเขายังเป็นที่รักของคนทั่วไปและเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย สิ่งที่สามารถบอกถึงตัวตนและความเป็นกองเต้ได้เป็นอย่างดี นั่นคือเรื่องราวของนิสัยความสมถะโดยนี่คือนักเตะซุปเปอร์สตาร์ที่มีค่าเหนื่อยระดับแสนปอนด์ที่ยังดำเนินชีวิตเหมือนวันแรกที่ยังเป็นเพียงคนธรรมดาและยังไม่มีใครรู้จัก นั่นเพราะกองเต้รู้ดีว่าความติดดินเป็นสิ่งที่ยึดมั่นมาตลอดโดยสิ่งที่ยืนยันความสมถะของเขาได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือเรื่องของการใช้รถยนต์เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราลองไปพบอีกหนึ่งแง่มุมในชีวิตของเขากันเลย ย้อนเวลากลับไปในช่วงปี 2010 กองเต้ในวัยเพียง 19 ปีย้ายไปร่วมทีมบูโลนในลีกของฝรั่งเศสสำหรับบูโลนคือเมืองทางตอนเหนือของดินแดนน้ำหอมที่ประกอบด้วยภูมิประเทศที่เป็นเนินชัน ซึ่งภาพที่คนทั่วไปเห็นจนชินตานั้นคือการที่กองเต้ชอบขับรถสกูตเตอร์ไปฝึกซ้อมฟุตบอลและดำเนินชีวิตประจำวันโดยรถสกูตเตอร์คอยนำพากองเต้ไปทุกแห่งหนนอกจากความคล่องตัวเขายังมองว่าเป็นความสะดวกสบายที่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายอีกด้วย เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากปากของมักซิมโกแลงอดีตเพื่อนร่วมทีมบูโรนที่ออกมาบอกเบื้องหลังว่ากองเต้ชอบออกไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อมกับถุงจับจ่ายตลาดใบเล็กโดยนำสกูตเตอร์ไปด้วยเป็นประจำกองเต้ต้องการทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ต้องเดือดร้อนใคร จากการที่บูโรนเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเนินสูงชันอย่างที่บอกไปกระนั้นกองเต้เดินทางมาฝึกซ้อมทุกๆวันด้วยรถสกูตเตอร์คู่ใจเขาไม่สนใจอยากมีรถยนต์ส่วนตัวคันหรูเหมือนเพื่อนคนอื่นเลย สิ่งเหล่านั้นช่วยหล่อหลอมให้กองเต้กลายเป็นคนที่มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเพราะเขาต้องดิ้นรนมาจากการที่ไม่มีอะไรเลยและต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เรื่องราวดังกล่าวสอดคล้องกับเรื่องราวที่บางคนยังไม่เคยรู้มาก่อนคือกองเต้มักเดินเท้าไปยังมัสยิดอยู่เสมอร่วมกับเพื่อนร่วมทีมบูโรนที่เป็นมุสลิมเหมือนกัน เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามแม้ว่าในการเดินไปกลับแต่ละครั้งต้องกินเวลาร่วมนานนับชั่วโมงก็ตาม กระทั่งปี 2013 กองเต้ย้ายไปร่วมทีมกองในระดับลีกเดอร์โดยสนามฝึกซ้อมของสโมสรเต็มไปด้วยรถยนต์หรูมากมายโดยเฉพาะค่ายม้าลำพองเฟอร์รารี่ที่เหล่านักเตะขับมาจอดเอาไว้ อย่างไรก็ตามมันไม่อาจชักจูงใจกองเต้ยอมที่จะควักเงินซื้อมันมาครอบครองได้เขายังเป็นคนที่มีนิสัยมัธยัสถ์ที่ใช้รถสกูตเตอร์แสนเรียบง่ายเหมือนเดิม แต่ท้ายที่สุดจากความหวังดีของคุณแม่ที่อยากเห็นกองเต้มีรถยนต์ใช้สักหนึ่งคันเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตทำให้เขาตัดสินใจซื้อรถยนต์ของตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตตามคำขอของคุณแม่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นรถที่ซื้อมาจากความอดออมและการไตร่ตรองเป็นอย่างดี เอแลงคาเวเกลียผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรกองออกมาย้อนความทรงจำถึงความน่ารักของกองเต้เอาไว้ว่าลานจอดรถของสนามฝึกซ้อมท่ามกลางฝูงรถแบบซุปเปอร์คาร์ที่เข้ามาจอดเรียงรายมีรถคันหนึ่งเข้ามาร่วมวงด้วยถึงกระนั้นมันค่อนข้างจะแตกต่างจากคันอื่นอยู่สักหน่อย รถยนต์คันแรกของกองเต้เป็นรถจากค่ายเรโนค่ายรถชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสที่สภาพเก่ามากโดยสืบไปสืบมาแล้วค้นพบว่ามันคือรถยนต์มือสองที่วิ่งไปแล้วกว่า 90,000 กิโลเมตรกองเต้ซื้อมาตามนิสัยของตัวเองคือต้องเป็นประโยชน์และตามความจำเป็นเท่านั้น หลังจากนั้นกองเต้ย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงปี 2015 เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงรถยนต์อีกครั้ง คราวนี้มาในรุ่นมินิที่เป็นมือสองเหมือนเดิม